เอ้าไอ้สิงเจ้ามาเป็นสายลับนี่จักปีแล้วแปลว่าเขตแถวนี้นี่เจ้าคุมแม่นบ่
แม่น
พวกค้ายาอิหยังนี่เจ้ารู้จักเบิด
ก็รู้จักหมดแต่ว่าบ่บอกคนนี้
โอ้ บ่บอก
แม่น
เป็นความลับเนาะ
แม่น
ถ้าว่าสั่งลูกน้องเฮ็ดมื้อใดนี่เฮ็ดโลด
ก็ตั้งไปทางไหนว่ามันเขาก็มาเลยแหละ
อ่า
โอ้สั่งไปทางป้อมนี่แม่นมาโลดโอ้บ่เป็นตาย้านแท้ประตูประต่างนี่ก็แม่นลูกน้องมาเฮ็ดให้
ก็คนรู้จักกันนะ
คนรู้จักเพิ่นเป็นไผคนรู้จักตำรวจบ่
ก็พวกตำรวจนะ
อ๋อโตบ่ธรรมดาเดะไอ้สิงเก็บกำข้อมูลไว้ ตอนแต่ละมื้อตอนเช้านี่ต้องออกไปลาดตระเวนแถวนี้บ่ออกไปซุมื้อบ่
ไปอยู่
โอ้เพื่อไปเลาะหาเบิ่ง
ความความเรียบร้อยเด้
ความเรียบร้อยปกติหรือบ่ปกติเนาะ
แม่น
โอ้สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็อยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของน้องแฝดน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ามาหาบ่าวสิงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะบ่าวสิงก็โอ้พี่น้องเอ้ยนอนอยู่กินนี่พี่น้องเนาะโอ้เพิ่นเห็นเฮาแต่เฮาเข้ามาเพิ่นก็ลุกไปอ่าช่วยหน้าช่วยตาละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาเฮ็ดให้ผู้สาวอีกบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นจั่งใดเรื่องผู้สาวอ่าโตมากับเบาหลิสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <sighs> ไปพี่น้องเข้าไปหาทางบ่าวสิงอึ๊บนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> ไปพี่น้อง
แดดบ่ช่วงที่ออกครับ
แดดได้พี่น้องเอ้ยแดดร้อนแฮงอีหลีโอ้โซลาร์เซลล์เอ้าบ่าวสิงเจ้าถอดบ่นี่
บ่ยังเสียบเด้
อืมต้องให้เสียบ
ว่าต้องกดก่อน
อืมแม่งอันนี้สิงกระดูกยังอันนี้
อันนั้นนั่นกระดูกหมูดิ
กระดูกหมู
อ่า
ได้ยังกินนี่โอ้ข้าวกินน้ำซอส
จากมันน้ำช็อตบ่
อืมบ่สิงบ่มีไผเข้ามาหาบ่
วันนี้ยังบ่เห็นนะ
เออ
ยังบ่เห็นไผมื้อนี้เนาะ
เบิ่งพอน้องแพทย์ค่อยไปยู่รถเขาห่มก็ได้อ
โดยโอ้แดดแรงเด้อืมไปทางใดมาแล้วบ่สิงมื้อนี้ ฮะ
มาแต่โรงงานใหญ่
ไปยังโรงงานใหญ่
ไป อ้าวย่างไปเสือ
ย่างไปเล่นบ่
แม่น
โอ้ย่างไปเล่นซื่อๆ เฮ้ยบ่สิ่ง เหมือนหยังกับไผคือหลายแท้นะ
โอ้ยไฟขีดต่อยสูบเด้
ใต้ยาสูบ
แม่น
ใต้ยาสูบต่างหาก
แม่น
เฮ็ดกับไผลอยต่างหาก
อืม
แม่นบ่
อ๋อแล้ว
ยันว่า ขีดเบิ่งเบิดเด้อกับไผฮะ เห็นว่ากับไผลอยต่างหากนะ
ผู้สาวก็บ่ได้ไปหาเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ หรือไปอยู่
อ่าไปแล้ว ย่างไปแล้วงาน
เป็นได้ผู้สาว
เออ
ไปแล้วเป็นได
โอ้บ่ได้แวะแล้วมันฮ้อนเอา
เดี๋ยวแวะมันฮ้อนเอาแล้วบ่แวะ
แม่น
ฮ้อนเอาก็เบิ่งได้เห็นหน้าแล้วก็มีแฮงเด้
ของแบบนี้เนาะ
ของแบบนี้
อืม
ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่เด้
ไก่จะเบิดละบ่อยสิ
ไล่เบิดเลยเด้
กินเบิดแล้วเนาะ
ปลากัดว่านะ
บ่มากัด
แม่นแล้วเลี้ยงมา แถวป่าช่ำคนมาหานั่นหานี่มันก็
ที่ว่าต้มกินเบิดแล้วนะ
มันกัด
เฮ้ยบ่จริง เฮ็ดบ่ออกบ่ช่วงนี้
เฮ็ดหยังมันออกเลย
โอ้ เอาหยังจะให้ไปให้ผู้สาวนะ
โอ้ยมันมีหยังเลย
จิ้มจิโร่บ่
ยังยังไป
ยังบ่ทันไป
แม่น
กะว่าสิไปอยู่บ่มื้อนี้ ช่วงแลงบ่หรือว่าจั่งใด
อ่าช่วง บ่ายอยู่ละ
ช่วงบ่าย
อืม
ช่วงบ่ายสิไปหาผู้สาว
แม่น
สิเอาหยังไปฝากวะ
โอ้ก็ยังบ่ฮู้นะ
ยังทันได้หา
แม่น
เอ้ บ่สิ่ง ยังทันได้หา จักสิเอาหยังไปฝากผู้สาว อืมอืมอืม อ้ายเฮ็ดก็บ่ออกเนาะบ่สิ่งเนาะมีแต่จิหล่อแล้วออก อืม พับขึ้นเป็นได้บ่สิ่งมันผ้าใบนี่
บ่เหลื่อมตาเด้
เหลื่อมตาบ่
แม่น
กลางคืนก็นอนอยู่นี่บ่
กลางคืนก็นอนอยู่นี่แหละ
เออ
อ๋อ
มันร้อนเด้
มันร้อนแล้วเจ้าพับขึ้นตอนเว็นมันโล่งลมพัดสิเย็นข้อยว่า ลมพัดวะวะอยู่นี่ บัดตอนคืนเราก็ปล่อยมันลงมาวุบลงมานี่มันก็ สบายเลย ขังไว้ คือสิเย็นหั้นนะข้อยว่า มันฮ้อนนอนอยู่ตารางเนาะว่าสิเนาะ
แม่น
อืม เฮ็ดได้ไดซะ ผู้สาวนี่จำเพิ่นจริงใจนำก็ใครอยู่เนาะ แม่นบ่ อืม ถ้าเพิ่นบ่จริงใจนี่ก็ บ่สิ่งก็ ถูกตั๋ว เจ้าบ่ย้านเพิ่นตั๋วบ่
ก็ย้าน คนต้มคนตัวหั้นแหละ
ย้านผู้สาวนะ
ย้านคนอื่นพู้นล่ะ
ผู้สาวนี่บ่ย้าน
ผู้สาวนี่บ่ย้าน
ย้านคนอื่นมาต้มมาตั๋ว
แม่น
ผู้ใดสิมาต้มเจ้าผู้อื่น
โอ้ ก็ยังบ่รู้ล่ะ
เขาสิมาต้มเอาไปสังผู้อื่น ฮะ คนอื่นเขามาต้ม ย้านเขามาต้ม
ก็ แม่นนั่นแหละ
โอ้ เขาบ่มาต้มหรอกบ่สิงไอ้ผู้อื่นนะ ไป
กันบอกคนรู้จักกันเนาะ
คนบ่เคยรู้จักกันเขาสิมาต้มไปซัง เอ้ยเนาะบ่สิง คัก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 ได้เฮือนงามอีหลี บาดนี้ นอนซักเซาอยู่นี่
ข้อยคือได้ยินตอนนั้นว่าเป็นชายตำรวจบ่เจ้า
ก็ได้
แม่นบ่นี่ ข้อยได้เห็นคลิปอยู่ได้ว่าเจ้าเป็นชายตำรวจ
แม่นบ่ ตำรวจบ่มาเฮ็ดนี่ให้นี่
เฮ็ดหัว
แม่น
ฮะ
ตำรวจเป็นหยังเพิ่นคือมาเฮ็ดให้เจ้าจ้างบ่
บ่เพิ่น มาเฮ็ดให้เด้
เฮ็ดให้ซื่อๆนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ คนธรรมดาไผสิมาเฮ็ดให้บ่แพ้
แม่นบ่บ่สิง
แม่นนั่นแหละ
แสดงว่าเจ้านี่บ่ได้เป็นผู้
คนบ่ ธรรมดาได้นี่
ธรรมดาต้องเป็นผู้ใหญ่ผู้เตเติบเด้จึงมีคนมาเฮ็ดให้ตำรวจ
แม่นนั่นแหละ
อ๋อทีเถอะ
แสดงว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้เตเติบ ถือว่ามีชั้นเติบนะเนาะ
เอาน้ำมากินอยู่บ่มื้อนี้
เอามาอยู่
เออ
ชั้นผู้ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าอันคนนับหน้าถือตาได้นี่
แม่น
ลึกลับนะไอ้สิงนี่
ลึกลับ
เจ้าลึกคือลึกลับแท้ไอ้สิง
อ่าบ่ลึกลับแหล้ว
ออกที่ออกมานี่ออกมาสืบงานบ่
ยันเสียรับบ่คันเว้าพัน
มันย้านเสีย
ยันเสียภาพลักษณ์เขาแล้วเนาะ
แม่น
องค์กรเขาเนาะ
แม่นแหละ
โอ้ต
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ความจริงไอ้สิงนี่บ่แม่นคนธรรมดา
สายสืบ
ถือว่าเฮามานี่เฮา ถือว่านับถือแล้วเด้นี่
นับถือนับถือไอ้สิงสายสืบ
ว่าแล้วย่างเข้าบ้านนะบ่แม่นได้แนวอื่นน่ะไป ลาดตระเวน
ชงข่าว ลาดตระเวนออกไปหาสืบข่าว
แม่นบ่ไอ้สิง ลาดตระเวนบ่สืบข่าวบ่
ก็ ไปอยู่
หาเด้
เออต
อืมบ่ธรรมดาบ่พอแพทย์
ไปลาดตระเวนไปสืบข่าวบ่ธรรมดา
ว้าวกระแทมเขาจะไปกินน้ำ
คอยจนอึ้งเลย เอาสิ
โอ้ประตูก็ได้คักอีกแล้ว
ตำรวจมาเฮ็ดให้ แต่ฉันเพิ่นบ่มาดอกเป็นพี่น้องกันบ่กับตำรวจ บ่แม่น บ่แม่นเนาะเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดให้
ไปไหนพ่อแพทย์
โอ้ ฮะ
ไปไหน
กดกดข้างๆแม่น
นี่วะ
เสียบเข้าเลยบิด แตกหนึ่งกักหนึ่ง กด ได้บ่
รถตัวไหน
เอาพี่น้องเลยไปไข่น้ำให้บอลี่ก่อน นี่ เสียบเข้าเลยบิดแตกหนึ่ง เออแตกหนึ่งไป
อันเดียวนี่
อันเดียวนี่เหลว
ว่าเราเสียจับเนาะ
ฮะ
เจอนั่นอยู่แล้ว คนมาสืบงานได้นี่
คนมาสืบงานสายสืบ
มามาจอกมามา
บ่นะ
เดี๋ยวกินแล้วบ่ ยันกินพวกเป็นสืบงานจะหน่อย เสียรับบ่
แม่น โอ้ตะกรุดเพิ่นกับผู้
มีแต่กุดพร้อมบ่หายสิ
นี่เด้ผู้
มาได้ใช้สิ
เฮ็ดเองบ่น่ะ
บ่
มาใช้ซะ
คนระดับนี้ก็ต้องมีครูบาอาจารย์แล้วพ่อเพชร
อืม รุ่นระดับนี้
น้อย น้อยสิ
ครูบาอาจารย์
บ่มีเวลาคันสิเลี้ยงไก่ก็น้อยสิเนาะ เวลาไปนั่นไปนี่เนาะ หมามันก็อยากมาโคบไก่เนาะ
ซุมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่สิงซุมื้อนี้
อ่าบ่ได้เฮ็ดหยังแหละมันแดดร้อน
บ่ได้เฮ็ดหยังแดดร้อน ถ้ามีเวียกแหน่ก็ไปหาเฮ็ดหากุจิรอจิ้มจิรอไปให้ผู้สาว
แม่น
ว่าส่ำนั้น
แม่น
โอ้ <laughs> แบบสิเฮ็ดปลูกผังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะมันร้อนเนาะมันแดด เออ
อากาศแดดแบบนี้มันร้อนแล้วมันตาย
มันบ่เป็นเนาะ
มันหยังก็อืม
สิปลูกสิพังก็ได้ เห็นใจบ่สิงอยู่เด้
บ่ธรรมดาได้บ่สิง เนาะ
แม่น บ่ธรรมดานี่ แสดงว่า คนที่แบบ
ลึก
ขายยาเสพติดนี่เจ้าฮู้เบิดเด้เนาะ
ก็ ฮู้เบิด
หั้นเด้ ฮู้หมด
ฉะนั้นอย่าอย่าพาเปิดเผยข่าวลายได้เนาะ
เจ้าอย่าพาเปิดเผยได้เด้
ไปบ่เปิดดอก
เออเก็บกำข้อมูลอยู่
แม่น
โอ้
บ่ธรรมดา
ธรรมดาเด้
แสดงว่าเฮาเที่ยวกับมานี่เฮาบ่ได้ฮู้ตัวตนที่แท้จริงของเราบ่ได้นี่
อืมบ่ฮู้เลยมื้อนี้ก็มาเปิดเผย
บ่าวแอน บ่าวแอนว่ามาดูก็บ่บ่ฮู้บ่
บ่ฮู้เจ้าเคยบอกบ่แอนบ่
อ่าบ่ได้บอกเลย
ฮาเด้
หันเด้ ป้าบ่ได้มีคนฮู้เนาะ เออ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่สิ่งเปิดเผยความลับ สุดท้ายมาเป็นสายสืบ
แม่น
สายสืบซื่อๆแล้วว่าบ่ได้แม่นสายสูบแล้วว่า
บ่
เออ
บางเทื่อก็คนเฮาก็มีบ้างแล้วเวลานั้นลงอยากได้ลูกเสือมันต้องเข้าทำเสือได้
โอ้ต้อง
เนาะไอ้สิง
แม่นแหละ
ต้องผสมผสานกัน
ฮะ
มีทั้งสายสืบและสายสูบ
แม่น
โอ้ ไผก็ <laughs> ยอมแล้วแบบนี้
ให้คิดว่า แถวนี้เขตนี้เจ้าบ่คุมไอ้สิง
แม่นแหละ
โอ
หัน
้
เราคุมเขตมันได้
บ่ธรรมดาจริง
แต่กี้ว่าเห็นแล้วอยู่หันแล้วนั่งแนมรถคนหน้า
ทางเข้าทางออกเนาะ เออ ถ้าย้ายไปบนอื่นเจ้าก็บ่ไหวอีกเนาะ
ก็ บ่ไปแล้วไกล
ตอนนั้นคือว่าเขาไปเบิ่งดินให้อยู่พุ่นแมันบอก
หั้นเด้
แต่ว่ามันไกล
มันไกลแล้วบ่ไป
แล้วเราบ่ไปบ้าน
เพราะว่าถูกย้ายมาคุมแถวนี้ เออ อืมๆๆๆ ถ้าเจ้าเว้าในนี้เด้ซะมันบ่เสียลับบ่
บ่เสียดอกเราบ่ได้เว้าถึงเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
โอ้โยเปิดเผยว่าเป็นสายสายลับเด้
บอกเขาบ่เข้าใจได้ว่าสายลับหยังคนธรรมดานี่
โอ้
ถ้าคนบ่อยู่องค์กรเดียวกัน
ถ้าอยู่องค์กรเดียวกัน
มันมีรหัสลับได้เนาะของมันนี่ มีบ่จริง แปลว่าชื่อเจ้าแบบในวงการแบบนี้นะ สมมุติที่จริงแล้วบ่ได้ชื่อสิ่งมาจักนี่
ชื่อจั่งใดชื่อเจ้านี่
ชื่อแท้ๆนะ
รหัสลับคือแนวใด
ชื่อเสือนะมา
บ่บอกแล้ว
หันเราบ่ยอมบอกได้
บ่บอกดอกว่ะ
อย่าบอกกันว่ามันสิเสียดับเนาะจริงเนาะ
แม่นแหละ
กินข้าวกับหยังให้จริงเจ้าน่ะ
เอาคนกินเลยเด้
นี่บ่
อืม
เฮียเพิ่นเอาหรือบ่เอ็มร้อยน่ะ
อยู่บ่เอาแล้ว
โอ้ยเนาะ แม่นมาตอนไอ้สิงก็ดีเนาะ
แม่น
เพื่อดักกันเนาะ
เทื่อหน้าก่อนเทื่อหน้าก่อน
เย็นคักอยู่ไอ้สิงไอ้คันปลดตัวนี้ออกมันผัดลมลมพัดกับมันเลื่อมตาเนาะ เลื่อมตาเนาะ
มันเหลื่อมตาเด้
ไปโทรหาเบาเอ็นก็เด้อ โทรบ่
บ่โทรยะ
โทรบอกว่าอัน เบาสิงคิดฮอดเดี๋ยวนี้
เออ
คิดฮอดเราอยู่บ่ เบาเอ็นนะ บ่คิดฮอดเราก็อย่าเนาะ
ก็แล้วแต่แหละ
บ่ได้กินฮอด
เดี๋ยวข้อยส่งผู้บ่สิงให้
อืม เราบ่คิดฮอดดอก
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนนี่เพื่อ
สุดท้าย
คนเฮาฮู้หน้านี่บ่ฮู้ว่าทำงานหยังได้สิแท้
บ่ฮู้ว่าทำงานหยัง บ่สิงได้รับผลงานได้รับภารกิจมาให้มอบหมายให้สืบสวนแถวนี้ควบคุม ถ้าว่าผู้ใดมีผิดปกติแม่นเจ้าสั่งมานั่นหรอบ่สั่งเขาเอาไปหรือบ่
ก็สั่งเลยแหละ
สั่งเลยพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาดิบ่สิงอำนาจอยู่ในมือแต่กี้นี่เฮ็ดลับๆล่อๆเฮ็ดปลุกตูบอยู่นี่เพื่อบ่ให้ไผสงสัยเนาะสิเนาะแม่นบ่
ก็เพิ่นปลุกให้เด้
โอ้แบบว่าตูบอยู่หั่นน่ะแบบเพิ่นออกมาปลุกให้ปลุกช่วยแบบให้สืบสวนอยู่หั่น
ก็เพิ่นให้เผาสวนเด้
มาดิ
นู่นนี่ <laughs> เออ
เพิ่นให้เผาอยู่นี่นะเอาแล้วก็
แม่นๆ
พอแพทย์อึ้งเลยว่า
อืมอึ้งเลยข้อยเออเนาะว่าสิเนาะเพิ่นให้เผาอยู่นี่
สมมุติว่าจบงานนี้แล้วสิไปจบสิไปซื้อบอนใหม่อีกบ่สิ
โอ้บ่ได้ไปแล้ว
หรือว่าเกษียณเลย
นี่ก็ยังบ่ฮู้เลย
ฮะเด
สิเกษียณเลยกินบำนาญบัดนี้เนาะ
ปึ้งเฮือนก็ได้ซำนี้แหละเกษียณนะ
บัดเราเปิดเผยตัวจริงนี่
เจ้าอาบน้ำในอาบน้ำอยู่ห้องน้ำบ่หรือว่าอาบข้างนอกคือเก่า
ก็
อาบ
มื้อใดร้อนๆก็น้ำหนอง
ฮะเด
น้ำนอง
แม่น
นี่ล่ะบ่ยอมอาบอีกอยู่ห้องน้ำก็มันสิเสียรับ
เออ
ดีบ่ดีย่านกล้องแกล้งเขามาติดเด้
ลงนองรถ
ลูกน้องโลดฟังอาบแล้วมันเย็นดีเนาะ
น้ำลาย
ก็
ท่วม
มันเย็น
ฮะเด
อู้ไม่น่าเชื่อเลยว่าบ่สิงจะเป็นสายลับข้อยเพิ่งรู้
เบิ่งถ้วยเราใช้กับรุ่นกระดูกกระดิกเลยจอกบ่ธรรมดาเลยผู้
อืม
รุ่นจอกอะจอกทำคนรวยกิน
จอกนิดบ่
มันตำรวจบ่จักเอามาให้
ตำรวจแล้วครับนี่
แม่นบ่
อืม
เจ้านี่
แม่น
ห่านนะบ่ธรรมดาบ่จับดอกข้อยจังว่าสิมีความผิด
ตกแตกมีความผิดใดแล้วเอาเรื่องจะได้เด้
อืม
บ่สิงเราเป็นผู้ใหญ่ผู้เตเด้
คนลึกลับ
คนลึกลับ
มากยังไงสิมักธิดาบ่
ก็มักธิดาดิ
โอ
มาแต่ใช้เมื่อกี้ล่ะ
้
เอาว่าแต่หัวใหญ่
แล้วว่าตำรวจเอาให้
โอ้ไปเลาะลาดตระเวนบ่มื้อเช้านี้นะ
บ่ย่างเข้าไปทางงานนี่เด้
แถวโรงงานใหญ่นี่เด้
แต่เช้าบ่สิงจะไปนะ
ไปวาง จักโมง
หกเจ็ดโมงแล้วเนาะ
แม่น
มันจะบ่ฮ้อนเนาะ
อ
อ่า
ถือืว่าตื่นมาแล้วต้องได้ลาดตระเวน
ม ลาดตระเวนไปเลาะ เบิ่งแถวนั้นเขตแถวนั้น เฮ็ดเก็บเห็ดเก็บหอนไปบางเทื่อ
ที่จริงความลับ ได้ฮะ
เก็บกำความลับข้อมูล โอ้ บ่ธรรมดาดีจริงๆ ถึงบ่ได้จะสิเปิดโปงแบบเปิดเผยตัวจริงอะนะ
ให้คนฮู้เนาะ
ให้คนรู้เปิดเผยตัวจริงให้คนรู้นี่
เอาไว้เปิดแล้ว
บ่ยอมเปิดเผยแล้วนี่เสียลับ
บ่ยอมเปิดเผย
น้อยสิ่ง
แม่นอะไร
สิสืบแบบนี้ต่อไปเนาะ ย้านเสียลับ บ่สิ อืม
งามลีเฮือนไอ้ถิงเนาะ
แสดงว่าเราเป็นสายสืบเข้ามาผู้เดียวข้อยบ่กล้าเข้ามาแล้วบัดนี้
สิเป็นหยังน้อยถิงเข้ามาแล้วเนาะ
แม่นอะไร
ข้อยย้านเราสั่งตำรวจมา
ดอก ไอ้ถิงเราเป็นคนดีนะ
สั่งทหารเด้
เออลูกน้องเราบ่
ลูกน้องเรา
จะมีลูกน้องบ่ไอ้ถิง
อ่าพวกตำรวจเด้
เอ
โอ
อที่เถอะ
โต อีดึกแท้ พวกตำรวจ
บ่ธรรมดาอีกล่ะ
บ่ธรรมดา
คาดบ่ถึงบ่แฮะ
คาดบ่ถึงข้อย อืม
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ็ดตรีมาเผาอ้อยเผาหยังป๊อเพื่อว่าสิจับโจร ผู้ร้าย อ้าย โหดร้ายจริงๆ จักรยานนี่ใช้ปั่นมื้อนั้นน่ะ
อยู่ในโรงงานใหญ่
ไปเอาจักรยานเขาปั่น
ของลูกน้องบ่จ๊ะ
ของลูกน้องบ่
เพิ่น
ของเพื่อน
จ้างเด้
เออ เห็นเพื่อนปั่นจักรยานไปผู้พี่น้องเอ้ยมื้อนะ
เพิ่นอยากเอาอยากเอาในใช้ก็ได้นะคนผู้นี้นะ
สิจับเอาในไสก็ได้
นะ
อืม
คนสายลับเฮ้ย
ใช่ครับ ถือว่าเรามีบ่อนอันนี้เราบ่เว้าเราบ่เปิดเผยใช่ว่าไงซะ
เฮาก็สิบ่ถามแล้ว
สิบ่ถามเจาะจงข้อมูลของเราปานใด
สิเสียความลับ
เสียความลับเด้
นี่ล่ะพี่น้องคนเฮา มันต้องมีสิ่งที่ลึกลับเนาะพ่อน้องแพทย์
แม่น อืม ลึกลับแฮงบ่สิ
คาดถึงอยู่ว่าเจ้านะ
คาดบ่ถึงเลย
อืมติดเด้อ ความลับนี่ต้องรักษาไว้ดีๆเด้ เนาะพ่อน้องแพทย์
แม่น ฉันบ่ได้เลยว่าสิ่งนี้
จำพอแล้วงานเราบ่แม่นสิงานมาปลูกกกไม้กกตอกเฮ้ยให้เราปลูกแล้วบ่อยากปลูกบ่ได้แล้วงานเราทางลับพู้
แล้วก็บ่อยาก แม่น เอามาแล้ว
เนาะไอ้สิงเนาะ
แม่นแล้วนะ
ปลูกเองแต่เพิ่นเนาะ
แม่น <laughs> เบาแอนออกมาเราได้ปลูกเองได้เทพื้นเองของนั่นนึงบ่แม่นงานเรา
เลยปลูกเอง เฮ็ดเองบ่แม่น
งานงานสายลับสิมาเฮ็ดแบบนี้
เออโอ้เทของน้ำกัน ว่าง่ายๆซะเราบ่ลงมือเฮ็ดเองให้ลูกน้องให้พวกนั้นเฮ็ดให้ก็ได้
แม่นแม่นมึงสิเอาซ่อน